ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวงามนะครับบุญชูกะ พาพี่พาน้องมาเอาคือเก่านะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กะอยู่ที่คอกงัวของคุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องครับพิกัดกะอยู่บ้านโพนสว่างตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับเอามื้อนี้มีงัวมาให้พี่ให้น้องหลายตัวอยู่นะครับเด้อเดี๋ยวแต่ละตัวนี่สิเปิดมาราคาเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับทางคุณพี่พันศักดิ์กันครับอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าอันนี้พี่พันศักดิ์คนเก่าคนเดิมนะครับเนาะ
คนเก่าคนเดิมครับเหมือนเดิมครับสองหาบตาครับพี่น้อง
สองหาบตาครับพี่น้องมาอีกแล้วเด้อครับเด้อมื้อนี้มาหลายคือเก่าเด้อครับพี่น้องมีทั้งแม่ลูกทั้งงัวสาวเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพามาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่แต่ละตัวนะครับพี่น้องครับเอาแนะนำตัวไหนก่อนครับมื้อนี้ครับผม
ครับผม อ่าตัวนี้ม่านทองได้ สิเข้าหกเดือนแล้วครับผม
ตัวนี้ท้องจะจะเข้าหกเดือนนะครับเด้อ ตัวนี้ใส่พอได้ไหมครับนี่
อ่าใช้ไอ้ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับอันนี้จะเข้าหกเดือนแล้วนะครับ
ครับ
อ่าตัวนี้เปิดวะครับนี่
ตัวนี้นี่เอาไว้ถาหลังไม้ใช่ครับ
อันนี้
แม่กับลูกแม่กับลูกครับ
โอ้เป็นแม่กับลูกนะครับพี่น้องครับเป็นแม่กับลูกเด้อบ่ได้พี่น้องครับแล้วก็แม่ท้องใหญ่แล้วครับพี่น้องลูกมันโตนั่นนะครับ
ครับผม ครับผม
ลูกมันโตได้ครับตัวน่ะ
ตัวตัวนี้ครับตัวนี้ตัวใหญ่นี่เก้าเดือน
ลูกลูกของลูกของพ่อได้ครับ
อ่าลูกของซีไว้ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้องเด้อเป็นครูแม่ลูกแล้วก็ตัวแม่นี่ท้องหกเดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ หรือว่าขันผู้ใดอยากจะได้มูแดงๆเม็ดมะขามแดงเหลี่ยมๆเมาๆแบบนี้ก็มีเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้แม่ลูกป่ะครับตัวนี้
แม่ลูกครับแม่ลูกสีแดงนี่แม่ลูก
โอ้ สีแดงคูนี่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้แบบนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เอา คูนี่แหละครับเปิดอยู่มันบ่ครับ
คู่นี้เปิดอยู่ครับผม
เอาเดี๋ยวไปพาพี่พาน้องเบิ่งเบิ่งลูกมันครับพี่น้องพี่น้องก่อนเบิ่งลูกก่อนเนาะ
ครับเบิ่งลูกมันเลยครับ
ลูกเห็นสีแดงไอ้ไม่เหลี่ยมดีดีครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้ลูกของพ่อไหนครับนี่
ลูกหาสองศูนย์ครับผม
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับงวดจักเดือนแล้วครับตัวนี้พี่
ว่าตัวนี้ประมาณหาเดือนครับ
ประมาณห้า
มีใบครับมีใบมีหลอดครับ
โอ้มีใบมี
ผมก็ลืม
มีใบมีหลอดให้ด้วยครับพี่น้องครับประมาณห้าเดือนนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ
ครับผม
คู่กันครับพี่น้องงามๆครับผมใครอยากจะได้คู่นี่เปิดอยู่ด้วยครับเด้อห้าเดือนแม่มันผสมไหมครับนี่
แม่แม่มันผสมเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ครับ ปีหกสี่
แม่ผสมวันที่สิบกุมภาพันธ์หกสี่นะครับพี่น้องครับ
ครับผมทับ ซี วาย เก้าศูนย์หกครับรับแยกเพศครับ
โอ้นี่แม่มันใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แยกเพศไว้ด้วยครับพี่น้องครับอันนี้ใส่ไว้วันที่ สิบกุมภานะครับเนาะกำหนดคลอดในใบกับเป็นวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกสี่ด้วยครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
เอาหากผู้ใดอยากจะได้คู่นี้มาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ด้วยครับพี่น้องเด้อ สำหรับอยู่นี่ของคุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องครับมีงัวไหมให้พี่ให้น้องแบบนี้เด้อครับเด้องามๆคือเก่าเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ
ลูกนี่สีว่าต้องห่วงครับเอาสียอมไรบานแพงมายอมให้
อ่า สิ อันนี้สีแดงใหม่สีแดงเม็ดสีงามๆเด้อครับพี่น้องเด้อแดงทั้งตัวเลยแหละครับพี่น้องครับเอาคู่นี้อ่าจ้างของคุณพี่พันศักดิ์นี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ผมหอเปิดไว้อยู่นี่สิบหกหาครับผม
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องเด้อ
เอาไปเลยสามหาบตาพี่น้อง
โอ้หนึ่งแสนหก หกหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเป็นป่ะครับ
ครับผม
สามหาบตาครับพี่น้องคู่นี่เอาเด้อถ้าสองหาบตาก็ถือว่าได้ต่อรองได้หลายเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่าตัวนี้ส้นสูงกับสี่ร้อยสามสิบบวกเลยเด้อครับตัวลูกมันนี่ครับพี่น้องเอานี่แหละครับผมใครอยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อ คู่นี้ตำหนิบ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีครับรับประกันให้ครับผม
ประกันตำหนิเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ
ขาทกขาถอนหมดลูกออก
อ่า อ่าสีอาจจะเป็นแปลกๆได้พี่น้องเด้อเพราะว่าฝนในกำลังสิตกครับพี่น้องครับเอาฝนตกแดดออกฟ้าห้องนะครับฟ้าเหลี่ยม
ขนาดขึ้นขนาดขึ้นสียังพูดแล้วครับ
อ่าสีโพดอีหลีครับ ฝนตกแดดออกฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมมันชู้กับมาท้ายให้เบิ้งคือเก่าครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อครับตัวแม่มันอ่าส้นสูงเท่าใดนะครับได้ครับนี่เป็น
ร้อยสี่ห้าบวกขึ้นไปครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นไปเด้อครับพี่น้องเด้อตัวแม่มันนี่ครับผมเอา เดินชมวัวกินหญ้าแบบธรรมชาติไปนี่แหละครับผม
เลี้ยงง่ายครับคุณเชื่อง
อ่า เชื่องนะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้ อ่าได้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
ลูกแรกครับลูกสองเอาท้องนะครับเด้อ
ลูกสองผสมไว้นะครับซีไว้เมื่อกี้แหละครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผม ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งหกเก้าเจ็ดสองหนึ่งสองครับ
ครับ อ่าใส่เบอร์เก่าอยู่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาใครอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ ตัวใดอยากจะได้คู่ใดนะครับ อ่าวัวไม่มีตำหนินะครับเด้อผมสิย่างวนให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับวนดูรอบๆตัววัวนี่นะครับพี่น้องครับ
ติดติดอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าผ่าน รอบมันได้ที่เขาเดือนหนึงแล้วครับ
โอ้กับบ่มีอาการเป็นสัตว์อีกกันบ่ตัวนี้ก็ได้
ครับบ่มีครับผม
ไม่มีอาการเป็นสัตว์ให้เห็นเลยครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับทับซีไว้แยกเพศครับ
อ่า ครับผมต่อไปแนะนำตัวไหนครับผม
แนะนำเป็นแม่สาวทับครับผมคู่นั้นครับ
โอ้
ครับ
แม่สาวนะครับพี่น้องเด้อยัง
ครับ ตัวนี้เป็นลูกของตัวใหญ่
ตัวนี้นี่เป็นลูกของโอ้
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่พี่น้องเอาใครอยากได้กับมาแอลเอาเด้อครับเด้อนี่หลังไม้มาสั่นละครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้คู่นี่หลังไม้เด้อครับเด้อเอารายละเอียดคู่ตัวนี้กันนะครับลูกตัวใดก่อน
ครับ หลังไม้ครับ ลูกซีไว้ครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวนี้มีใบให้บ่ครับ
ตัวนี้ไม่มีใบครับผม
บ่มีใบเด้อครับเขาเฮ็ดเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อจักเดือนแล้วก็ครับตัวนี้
เก้าเดือนครับผม
เก้าเดือนนะครับพี่น้องครับโอ้งัวคุณพี่พันศักดิ์นี่มีแต่โตงามคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับมารอบนี้ก็ได้
ครับผม
รอบใดก็งามคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้ออ่า งัวเก้าเดือนนะครับแม่ท้องสี่หกเดือนแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งโตสาวทั้งพี่นะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเราจะพายางเดินชมบรรยากาศแบบนี้แหละครับอันนี้คือเดินเลี้ยงงัวของเราเด้อครับพี่น้องครับ บ่แน่เด้อครับพี่น้องอนาคตอาจจะมีฟาร์มงัวงามอยู่นี่ก็ได้เด้อครับเด้อ เอาติดตามไปแล้วกันของคุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นงัวอ่า งัวเป็นงัวสาวทั้งสองตัวนะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่าแนะนำตัวไหนก่อนครับ
เอาแนะนำตัวใหญ่ก้อนนี่ก็ได้ครับผม
เอาตัวใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
ง่วง ง่วงงามคู
อ่า
งามคูงามคู
งามงูงามขู่เป็นงัวสาวนะครับเนาะเอาตัวนี้นี่
ครับผม
ผสมตัวใดไว้ครับ
เอ่อผสม
ใบไหลด้วยครับพี่น้องเด้อ
ใบลายเดี๋ยวเด้อ
อ่า
ผสมซี่ใบไปคือกันครับ
ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก ในใบผสมวันที่เท่าไหร่ครับพี่
วันสมวันที่ยี่สิบสี่ครับผมยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ได้พี่น้องเด้อ
ยี่สิบสี่กุมภาอ่าอันนี้บท่านในผ่านรอบด้วยครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่า นี่แหละครับผม ยังไม่ได้ผ่านรอบด้วยครับพี่น้องครับ
แต่ว่าสาวไม่มีมันน้องพี่น้อง
นี่แหละ อ่า หัวสาวด้วยครับพี่น้องตัวนี้เด้อนี่คอขาดำๆนี่แหละครับ
ครับ พิเศษสายแรกครับ สายแรกสายที่สองให้คันคันคันมันขึ้นได้พี่น้องผมสิผมสิโอนเงินค่าเสื่องให้ไหม สุดยอดครับว่าต้องห่วงพี่น้อง
<laughs> ขันมาขันมาขันมันขึ้นนี่ไปผสมหอมไหมพี่น้อง
ครับ
นี่เพิ่นสิโอนเงินครับผสมไม่พิเศษสายแรกด้วยครับพี่น้องครับ
พิเศษครับพิเศษให้
เออ สายสุดท้ายบ่มีพิเศษครับเพราะว่าสายแรกน่าจะเอาไปแล้วครับผม <laughs> นี่นะครับพี่น้องเด้อเอาตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
<laughs> ครับผม ตัวนี้ห้องไว้ เจ็ดสิบเก้าครับเอาแบบให้พี่น้องได้
คิดฮอด
คิดฮอด
เดี๋ยวเด้อเอาไหมครับให้ให้โอกาสให้โอกาสห้องอีกทีหนึ่ง
เจ็ดสิบเก้าครับผม
เจ็ดสิบเก้าคือเก่านะครับยืนยันแล้วห้องไว้เจ็ดสิบเก้านะครับเด้อตัวใหญ่เด้อครับตัวนี้
ครับผม เจ็ดสิบเก้าครับ ครับผมสูงร้อย
ส่วนสูงครับผม
อืมประมาณร้อยห้าสิบร้อยห้าเขาร้อยห้าสิบอยู่หรอครับ
ร้อยห้าสิบแตะแตะได้อยู่นะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้
ครับผม
งัวห่างไงเด้อครับสำหรับงัวสาว
ครับ
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับขาดำๆเด้อห้องไว้เจ็ดสิบเก้าครับพี่น้องครับ
ครับ ท้ายเต็มดีครับผม
ต่อรองเอาครับพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้งัวห้องเจ็ดสิบเก้าบ่เป็นตัวน้อยเด้อครับพี่น้องเด้ออ่า
หัวน้อยเด้พี่น้อง
ลองไปเบิ่งน้ำสนามครับพี่น้องคันได้ซ้ำนี่ซะแล้วคันว่าว่าแสนกว่าซะแล้วครับพี่น้องนี่
สำหรับ เอฟ ซี ได้ครับนี่
อ่าอันนี้เพื่อ เอฟ ซี แล้วก็มีพิเศษสายแรกให้ด้วยครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อ ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับสี่เต้าทุกอย่างไม่มีตำหนิครับ
ตัวนี้บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผม
ครับรับประกันให้ครับผม ไปรับเอาเองได้
อ่า
ครับผม
เบิ่งอ่าส่วนท้าย นมซีเต่าบ่มีตำหนิหางบ่ดอกเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าหางบ่ดอกนะครับ อ่านี่ใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ
สันหลังสันหลังสันหลังเอาสาบไปปูนอนในครับพี่น้อง
เบอร์เบอร์ <laughs> หลังเป๋เหลียบเสียบครับพี่น้องครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์หก
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับผม
หนึ่งหกเก้าครับเจ็ดสองหนึ่งสองครับผม
ครับผมอ่ะดูแผ่นหลังครับพี่น้องเพิ่นว่าศาสตร์ปูนอนไหนวะสั่น
ครับผม
พุ่น
ไปหาใส่นอพี่น้อง้เอ้ยค่าเจ็ดหมื่นเก้า
เอ ย เบิ้งพี่น้องเบิ้ง อ่านี่แหละครับพี่น้องเงาหางเด้อ
ครับ
นี่เบื้องการยางนั้นนะครับพี่น้องครับนี่บ่มีปัญหาขาโทขาถอนนะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อเอา
ครับ มีอย่างครับ ลึกหนาบาง
ตัวนี้กะ
ลึกลึกดี ตัวนี้ก็เปิด
ขนาดกะใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ทับวันที่ยี่สิบสองครับพี่น้องทับซีไว้กันครับผม
ทับซีไว้คือกันวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากะ
ยศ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 
บ่ทันผ่านรอบคือกันนะครับพี่น้องเด้อ
ยศจะตื่นกล้องเดี๋ยว
อ่า นี่แหละครับผม ขันไผอยากจะได้ตัวนี้ตัวนี้ใส่แม่ใดเอ้ยใส่พ่อใดไปครับ
เออซีไว้กันครับ
ใส่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้องเพิ่นนี้ใบให้อยู่นะครับเด้อจังมาเบิ่งเอาครับเวลา
นี่ครับมีมี ยศยศยศ
ขันมาเอานี่ใบน้ำเพิ่นน่ะถืออยู่นะครับผม
โดด
อ่าบ่ตื่นนะครับเด้อ เอาไผอยากจะได้
ฟ้ากับห้อง
ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ส่วนสูงกับที่ใกล้เคียงกันครับส่วนสูงสูงก็ตัวนั้นครับร้อยห้าสิบบวกได้ครับ
ตัวตัวนี้น่าจะร้อยห้าสิบขึ้นสูงกว่าตัวนั้นนิดนึงครับพี่น้องแต่ว่าโครงสร้างรูปร่างนี่ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับเด้อมักตัวใดหรืออยากจะยกคูไปงามๆครับพี่น้องครับ อ่า จิ้มดำๆไม่มีตำหนิเช่นกันนะครับพี่น้องนมสีเต้า
ติด ครับ
อ้าว
มันติดแม่นั่นเดี๋ยว
อ่าบัดนี้ตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องไปเจ็ดสิบห้าครับผม
เจ็ดสิบห้าห้างหน่อยก็ตัวนั่นอีกครับพี่น้องครับเอางัวงามคูครับพี่น้อง
ครับ ครับ หัวงามครูเออ
เจ็ดสิบห้ากับเจ็ดสิบเก้าสองตัวนี้เอาไปเลยครับพี่น้องนี่อ่าเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับผม เอาใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเบื้องหางตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ หางยาวๆนะครับพ่วงหางปันมาหางหมาครับพี่น้องนี่แบบนี้ผู้ใดอยากจะได้ คู่นี้งัวงามคู่นี่แหละครับพี่น้องเพื่อนๆเนาะ
ครับ
สวยๆแบบนี้นะครับเด้อเป็นวัวสาวทั้งคู่ครับพี่น้องครับใส่ซีไว้ทั้งสองครับพี่น้องอ่าใครอยากจะได้คู่ใดตัวหนึ่งอ่าเจ็ดสิบห้าตัวหนึ่งห้องไว้เจ็ดสิบเก้าด้วยครับพี่น้องครับชอบแบบนี้อยู่ที่นี่มีให้ด้วยครับพี่น้องครับ อ่าข้อของคุณพี่พันศักดิ์ครับผมบ้านโพนสว่างตำบลโพนงาม อ่าอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง อ่า งัวงามคู่เด้อพี่น้องเด้อเอาใครอยากจะได้ตัวใดเลือกเอาครับผม กะเน้นให้เขามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกเด้อครับพี่น้องเด้ออ่า สวยๆแบบนี้แหละครับไม่ไม่มีตำหนิจักโตเด้อครับพี่น้องเอาคุณพี่พันศักดิ์ครับ
ครับ
ขันมีพี่น้อง เอฟ ซี อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมอยู่หน้าคอกก็สามารถเข้ามาได้เนาะ
เข้ามาได้ครับผมเข้ามาได้แห่งดีครับพี่น้อง
อ่าบัดนี้งัวงามๆสิมาแบบนี้อีกดูป่ะครับ
ครับมีมาเรื่อยๆครับผม
มีมาเรื่อยๆเนาะ
ครับสำหรับ พี่น้อง
สำหรับพี่น้องคุณพี่พันศักดิ์คนว่า
ครับ
มีมาให้เรื่อยๆก็คือจอบบอลเมื่อเรื่อยๆ
จอบว่านเอาครับ
แม่นครับนี่ขันไผอยากจะได้เนาะอ่ะ
จอบว่านเอา
โอ้มื้อนี้ฝนสิตกเด้อครับพี่น้องเด้อ
เว่าง่ายต่อง่ายพี่น้องเว่าง่ายต่อง่าย
บอกไงต่อต่อร้องไงแต่ก่อนนี่สิมีหาบตาสองหาบตามื้อนี้มาสามหาบตาเลยครับพี่น้อง
ครับผม ให้สามหาบตาครับโคมนั่น
หนักก็ก็ไปอีก
โคมโคมเนี่ยให้สามหาบตาครับเนี่ย
นี่คมนี่ คมแดงๆนะครับเดี๋ยวสิให้ยางไปเบิ่งตัวแดงๆอ่าตัวนี้อีกนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่เป็นลูกของตัวแม่ใหญ่นั่นนะครับเด้อหลังไม้ครับผมนี่แหละให้เบิ่งไกลๆไปเลย ชอบตัวไหนนะครับแล้วก็ผู้ใดเห็นว่าประชาอยากจะเบิ่งรายละเอียดตอนมันถึกแดดนะครับพี่น้องครับก็สามารถอ่าแอดไลน์ไปที่เบอร์นะครับเด้อให้เพิ่นส่งไลน์ไปให้ครับผมเอา
มืออื่นจังไปถึงแดด
ใครอยากจะได้ตัวไหนนะครับพี่น้อง อ่า นั่นแหละครับผม อ่า นี่เด้อ นี่แหละครับผมโอ้ บ้านนี้งัวงามหลายเด้อครับพี่น้อง ผุ่นนะครับเด้อของพ่อขายป่ะครับนั่น เปิดราคาป่ะครับ <laughs> บ่เป็นหูกินมันหูยาวครับพี่น้องครับเอาไปอยากจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับพี่น้องครับมาแอลแล้วเอาครับผม <laughs> เอานี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาให้พี่น้องได้รับชมแบบนี้นะครับเด้อ
ครับ
ก็ขอฝากไว้อีกอ่าท่านหนึ่งนะครับสำหรับคุณพี่พันศักดิ์บัวงามนะครับพี่น้องครับอ่าบ่แน่อนาคตนะครับเดินนี่เด้อนี่ มีแผนไว้ในใจจักหน่อยไปครับเดินเนี่ย
มีมีเนี่ยจักหน่อยอยู่พี่น้องครับมีนิดนึงครับมีนิดนึง
มีนิดหนึ่งอยู่ <laughs> สิเป็นฟาร์มติ คิดวานครับ
<laughs> ครับแต่ว่าเอาไว้กับพี่น้องกับมาเอาไปนี่แหละครับ
เออ
ครับว่าแบ่งไปเลี้ยงน้ำ
แต่ว่าพี่น้องนี่ตามที่ผมมานี่พี่น้องโทรมาขอแบ่งหลายๆดีครับเนาะ
ครับผม
ไปท่านอย่างท่านนะครับพี่น้องสำหรับงัวงามงัวใหญ่แบบนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเป็นงัวงามที่ราคาบ่สูงนะครับของคุณพี่พันศักดิ์อยู่นี่ครับพี่น้องนี่แหละเดินหยาของเพิ่นที่ปล่อยเลี้ยงนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็มีอ่า งัวงามแบบใดมาอีกของคุณพี่พันศักดิ์ผมกะติพาพี่พันออกมาเบิ่งครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม